สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กันในช่อง ลุงโต้งคนเดิมนะครับ พามาชมรถไถคูโบต้านะครับดัมซิ่งนะครับ ไทยประดิษฐ์ครับ เปิดตูดเตรียมพร้อมครับ
ดีมวนดิ ดีมวนดิ
เที่ยวนี้ก็จะได้ประมาณ สองตันกว่านะครับ สองตันหน่อยๆนะครับ เป็นรถไทยนะครับไทยประดิษฐ์ครับ แบบไม่มีกระบอกไฮดรอลิกนะครับ
นะครับ ครับ
เข้าท่าเหมือนกันครับ นี่นะครับ คูโบต้านะครับสามสิบหกแรงนะครับ แจ่มๆสวยๆเลยครับ
ดูมีแล้วมั้งน่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ สองฝั่งนะครับ ใช้งานดีครับ มาถึงก็ไม่ต้องรอนะครับเทเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกันไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม